นี่คือภาพค่าน้ำตาลในเลือดของแม่ ก่อนทานชาแม่แย้ม น้ำตาลสูงเกิน 200 แม่จะมีอาการเวียนหัวหน้ามืด ลุกไปฉี่กลางดึกบ่อยๆ บางครั้งก็ชาปลายมือปลายเท้า หมอบอกถ้าแม่ไม่รีบรักษาต้องฉีดอินซูลินตลอดชีวิต แต่หลังจากได้ลองทานชาแม่แย้ม ชาลีวงโปไป 1 อาทิตย์ ตอนนี้ค่าน้ำตาลแม่ลงมาเป็นค่าปกติ ไปหาหมอล่าสุด หมอสั่งงดฉีดอินซูลินแล้ว ทานไปแค่ห่อแรกภายใน 15 นาที น้ำตาลลดลงไวมาก อาการเวียนหัว หน้ามืด ชาตามมือตามเท้าก็หายไป นอนหลับสนิท ไม่ลุกฉี่กลางดึกแล้ว การันตีได้เลยนะคะ ดื่มชาตัวนี้น้ำตาลเบาหวานหายจริง เพราะตัวนี้เป็นสมุนไพรแท้ ลูกสาวบอกเป็นสูตรที่แพทย์ด้านเบาหวานแนะนำ มีสรรพคุณปรับความดันให้คงที่ ลดไขมัน คุมเบาหวานตั้งแต่ห่อแรก ซองชาออร์แกนิกนำเข้าจากอังกฤษ ช่วยดูดซึมได้ไวขึ้น มีเลข อย. ปลอดภัย อายุเยอะแบบแม่ก็ทานได้